คอท่อนะครับ ใครสนใจคอท่อรุ่นไหนก็เป็นเลสนะครับสแตนเลสนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ อันนี้ก็ ช่วงนี้ยังว่างอยู่ก็เลยไปทั่วนะครับ มีคอท่อสแตนเลสแล้วก็ ท่อยกใบนะครับผมท่อยกใบ อันนี้มันมีหลายราคานะ ผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับผม ผมก็มาถ่ายรีวิวเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับ ว่า มีท่อยกใบนะครับ เป็นท่อผ่าหมกล้วนๆครับ ท่อแต่ง สวยงามนะครับ มีมอกเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็สวยทุกใบนะครับ สวยทุกใบนะครับ ถอดของเดิมไว้เลยนะครับ แล้วก็ ยกตัวนี้ใส่ลงไปแทนเลยนะครับ มีอยู่หลายใบนะครับ มีอยู่ทุกแบบนะครับ มีทุก มีอยู่หลายรุ่นนะครับผม คลิปนี้ผมถ่ายรีวิวสั้นๆให้ดูนะครับผม อ่า ระบุพิกัดร้านก็ ระบุไม่ได้นะครับ อ่า เจ้าของร้านยังไม่ให้ระบุนะครับผม ก็มาผ่านที่ผมกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าใครอยากได้ คอเลสนะครับ คอท่อสแตนเลสนะครับ ก็ลอง ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะมา อ่า จัดหาให้นะครับ เพราะว่าทางร้านเขาสงวนลิขสิทธิ์นะครับ ไม่ ไม่ขอเปิดเผยตำแหน่ง ไม่ขอเปิดเผยร้านนะครับ ครับ คอก็จะเป็นคอสแตนเลส แล้วก็คอน่าจะ ใหญ่ใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับ คล้ายๆว่าเป็นคอแต่งเลยนะครับ ครับ นี่แบบแบบแต่งก็มีนะครับ แบบแต่งก็มีนะครับ มีไส้มีคอข้างในเรียบร้อยนะครับ แบบนี้มีหมดนะครับ มีหมดนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับผม